สวัสดีครับ ระหว่างที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับต้องพักจริงๆในลีกใหญ่ๆทั่วโลกนะครับตอนนี้ก็พักหมดแหละ เกมการแข่งขันที่มีและต้องมีผู้ชมเข้าไปโดยเฉพาะอังกฤษตอนนี้เนี่ย อัตราการเจ็บป่วยจากไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย ขึ้นมาอยู่ใน อันดับที่สิบนะครับ ยู เค ตอนนี้ อเมริกาเนี่ยอยู่อันดับสาม ลีกใหญ่ห้าลีกในยุโรปเนี่ย ก็ติดในท็อปสิบเลยในลีก ถ้าดูผู้ป่วยที่รักษาตัว อยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ประเทศจีนเนี่ย ลง มาเหลือประมาณสัก ห้าพัน กว่าคนแล้ว แต่ประเทศอย่างอิตาลีเนี่ยนะครับ คนเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจแล้วก็เชื้อที่เกิดจากอิตาลีนี่แรงมากแล้วก็ไอ้เชื้อตรงนี้เนี่ยนะครับก็มีไอเซียนมวยที่ กลับจากอิตาลีเนี่ยแหละนะครับเข้าไปในสนาม ลุมพินีแล้วก็นำเชื้อมาระบาด ตอนนี้ ไอ้เชื้อตรงนี้นะครับมันติดกลุ่มคนที่มีวุฒิภาวะต่ำนะครับพวกนี้ก็กระจายเชื้ออย่างสนุกสนานเลยนะครับดูแลตัวเองให้ดี ที่ผมจะมาพูดเนี่ยนะครับก็จะมาพูดถึง นักเตะ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่ตอนนี้นะครับที่ถูกประเมินว่า เป็นนักเตะรายตำแหน่งที่มีมูลค่าในการประเมินเนี่ย สูงที่สุดในแต่ละตำแหน่งของตัวเองนะครับ มาดูกันก่อนว่า ในตำแหน่งแรกเลยนะครับก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับก็เป็นอาริซงของเรา ซึ่ง อาริซงเนี่ย ถูกประเมินมูลค่าไว้ใน Transfer Market นะครับ ไว้ที่แปดสิบเอ็ดล้าน มูลค่าที่ถูกประเมินสูงที่สุดแล้วแล้วตอนนี้จริงๆเนี่ยถ้าจัดวางมือในตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วยผลงาน Golden Glove นะครับจาก ในรายการ โคปาอเมริกา แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ในพรีเมียร์ลีก ทั้งสามรายการเนี่ย ก็ได้ Golden Glove แล้วก็ ในรายการชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ย ก็ได้ Golden Glove ในรายการนั้นอีกนะครับแล้วก็ได้รางวัลเลฟยาซิน ผลงานที่มันออกมาเนี่ยมันก็บอกว่าเฮ้ยโดยโปรไฟล์โดยผลงานนะครับทั้งความสำเร็จแล้วก็ฟอร์ม อาริซงเนี่ยก็คือเบอร์หนึ่งในตำแหน่งผู้รักษาประตูแหละนะครับก็ ถูกตั้งมูลค่าในราคาประเมินของ Transfer Market ไว้ที่ แปดสิบเอ็ด ล้านปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ ตรงนี้ไม่มีข้อสงสัยถ้าเทียบจริงๆเนี่ย ผู้รักษาประตูที่พอจะไล่เข้ามาในคนอื่นเนี่ยก็ไม่มีใครที่มีฟอร์มหรือความสำเร็จโดยส่วนตัวโดดเด่นเท่า ไล่เรียงมาในตำแหน่งอื่นนะครับ ทีมของ liverpool เนี่ยมีผู้เล่นที่ติด ใน top list มูลค่าผู้เล่นที่สูงที่สุดก็มี อยู่ทั้งหมด ห้า ตำแหน่งนะครับ ถัดมาของ liverpool อีกคนหนึ่งก็คือ เจ้าร็อบโบนะครับ เจ้าร็อบโบเนี่ย ในราคาประเมินของ Transfer Market เนี่ย ประเมินมูลค่าไว้ที่ เจ็ดสิบสอง ล้านนะครับ ซึ่งในแบ็กซ้ายในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนี่คือเบอร์หนึ่งและดีที่สุดแล้วนะครับ จากนักเตะที่ถูกซื้อมาจากทีมที่ตกชั้น Hull City เราซื้อมาแค่ แปดจุดห้า ล้านเท่านั้นเองนะครับ แต่ณวันนี้เนี่ย พัฒนาการแล้วก็ การพัฒนาของทีมงานแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยพัฒนาจนเจ้าร็อบโบเนี่ย ดึงศักยภาพของตัวเองขึ้นมาจนโดดเด่นมากก้าวไปเป็นกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ จากนักเตะฝึกหัดที่ทีมเซลติกเนี่ยไม่ต้องการตัวนะครับณวันนี้ก้าวมาเป็นแบ็กซ้ายนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ว่ากันว่าเป็นแบ็กซ้ายเบอร์ต้นๆของโลกนะครับ หาตัวที่มันโดดเด่นกว่าแบบชัดเจนจริงๆเนี่ย ก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นใครนะครับมี ที่มีศักยภาพใกล้เคียงกันเนี่ยโอเคมีนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ย เจ้าโรโบเนี่ยก็สมควรอย่างยิ่งนะครับคู่ควรมากๆแล้วก็การปฏิบัติตัวความทุ่มเทนะครับความเป็นมืออาชีพอาจจะเกลียนบ้างรั่วๆบ้างนะครับ ถ้าถามใน ทีม liverpool เนี่ยในห้องแต่งตัวเนี่ยใครรั่วมากที่สุดก็เป็นเจ้าร็อบโบนี่แหละนะครับแล้วก็จะมีลูกพี่ก็คือฟานไดซึ่งก็ติดใน list นี้เหมือนกันนะครับ ในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยก็อย่าแปลกใจนะครับเป็นนักเตะที่มีมูลค่า สูงที่สุดในตำแหน่งแนวรับนะครับ ก็เป็นเจ้าหนูเทรนต์ ส่วนหนึ่งก็คืออายุ น้อย ผลงานที่เล่นทั้งเกมรับเกมรุกแล้วก็เป็นผู้เล่นที่มีสถิติแอสซิสต์เป็นสถิติใหม่เนี่ยสองซีซั่นติดนะครับ ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยแอสซิสต์ไปสิบสองหนนะครับจริงๆเนี่ย ไอ้เกมสุดท้ายกับวูฟเนี่ยนะครับถ้าไม่ไปสกิดกองหลังเปลี่ยนทางเนี่ยลูกนั้นเนี่ย มันก็ต้องเป็นลูกที่สิบสามแล้วนะครับ ถึงตรงนี้เนี่ยเล่นไปแค่ยี่สิบเก้าเกมเจ้าหนูเทรนต์เนี่ย แอสซิสต์เท่ากับสถิติที่ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเล่นไปสามสิบกว่าเกม เรื่องผลงานไม่ต้องพูดถึงและ ในบรรดานักเตะด้วยกัน อดีตนักเตะที่มาผันตัวมาเป็น นักวิจารณ์นะครับอย่างริโอเฟอร์ดินานด์ ก็ชื่นชมเจ้าหนูเทรนต์มาก ด้วยความที่เจ้าหนูเทรนต์เนี่ยนะครับ นอกจากที่จะเล่นเกมรับก็ถือว่าเล่นไม่ขี้เหร่นะครับแต่ถ้าไปบอกว่าโดดเด่นและแข็งแกร่งในเรื่องเกมรับเนี่ยไอ้ตรงนี้อาจจะรับได้ไม่เต็มปาก แต่ถ้าเป็นแบ็คที่ครบเครื่องแล้วก็อรรถประโยชน์ดีมากๆด้วยอรรถประโยชน์นี้มันมากมายเกินกว่าที่แบ็คทั่วๆไปจะทำได้แล้วก็เกมรับก็ไม่ขี้เหร่นะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ยอมรับได้ ภาพรวมของเจ้าหนูเทรนต์เนี่ยก็เป็นภาพรวมของแบ็คที่โดดเด่น ในเรื่องของการผ่านบอลเนี่ยนะครับมี vision และก็ลักษณะของการผ่านบอลที่หลากหลายมากๆนะครับเป็นตัวที่สามารถเปลี่ยนแกนด้วยการวางเท้าจ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายเท้าขวาแถมยังสามารถ control ได้ด้วยการรูปแบบการจ่ายทั้ง ไซส์โป้งไซส์ก้อยนะครับ หรือจ่ายในลักษณะวิธีการเปิดหยอดทิ้งเข้าไปที่เป้า control และความหลากหลายในการจ่ายบอลเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ธรรมชาติของแบ็คทั่วๆไปที่ทำแบบนี้ได้นะครับ ตรงนี้ต้อง ยอมรับเลยว่าเราเนี่ยมีเพชรเม็ดงามแล้วก็นับวันเนี่ยนะครับยิ่งจำนวนเกมมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเจ้าหนูเทรนต์นี่ก็ยิ่งพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อีกคนหนึ่งที่เป็นนักเตะ liverpool เนี่ยที่โดดเด่นมากๆนะครับเป็น นักเตะที่ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยนะครับก็โชว์ผลงานได้สุดยอดมากๆแม้ว่าจะมีบางจังหวะที่ให้เห็นว่ามีพลาดบ้าง แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยแทบมองไม่เห็นจุดอ่อนเลยต่อเนื่องกันมาเนี่ยห้าหกสิบเกม คู่ต่อสู้เนี่ยเจอฟานไดถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งๆฟานไดเนี่ยสมาธิจะดีมากๆนะครับ ในแง่การดวลตัวต่อตัวเนี่ยแทบจะไม่เสียท่าให้ใครเลย แต่ถ้าเจอ นักเตะ ที่ดูแล้วเจ้าตัวเนี่ยมองว่าชื่อชั้นไม่น่ากลัวนัก เจ้าตัวกลับดูและประมาทนะครับจังหวะที่พลาดให้ฮวางฮีชาน ตอนเจอ เรดบูลซาบวกเนี่ยนะครับ ลูกนั้นเนี่ยก็เข้าตามากนะครับก็ถือถูกหลอกหลังหักเลยนะครับ แล้วก็อีกหลายๆจังหวะที่พลาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะพลาดให้นักเตะที่ชื่อชั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นนักเตะที่น่าเกรงขามอะไรมากมายนี่คือจริงๆคือจุดอ่อน ที่กุนซือทีมชาติ โรนัลด์คูมันเนี่ย ก็เคยพูดไว้ว่าฟานไดเนี่ยยังไม่ใช่นักเตะสมบูรณ์แบบ แต่ถ้ามองว่า เซนเตอร์ฮาฟที่สมบูรณ์แบบ มากกว่าฟานไดมองไม่เห็นไม่มีนะครับ ฟานไดทำได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเกมรับเกมรุกนะครับ สามารถ จ่ายบอลแบบ ได้เสียนะครับจ่ายไปถึง ตัวหน้าเป้าตัวที่วิ่งสอดไปข้างหน้าเนี่ยสอดไปแล้วก็ไปเกี่ยวบอลลงเล่นแล้วก็จบสกอร์เลยก็สามารถทำได้ นะครับ หรือจะจ่ายสวิตช์บอลเพื่อที่จะสร้างจังหวะในการโต้กลับเร็ว ก็ทำได้นะครับในแง่เกมรับดวลตัวต่อตัว ถ้า เป็นผู้เล่นที่มีชื่อชั้นดีๆไม่มีใครกิน ฟานไดได้ มักจะไปเสียท่าให้นักเตะที่ ว่ากันว่าชื่อชั้นยังไม่ถึงหรือแบรนด์มันยังไม่ได้นะครับเจ้าตัวดูเหมือนจะผ่อนคลายหรือไม่เน้นมากในจังหวะเหล่านั้น ในส่วนผู้เล่นอื่นๆนะครับ ในแนวรับ ลาปอตนะครับก็ถูก ตั้งมูลค่าไว้แต่ถ้าเทียบกับผู้เล่นของเราเนี่ย ที่พูดมาถึงสี่ตัวแล้วเนี่ยนะครับลาปอตนี่อยู่แค่หกสิบเจ็ด จุดห้าศูนย์ ซึ่งมูลค่าต่ำกว่าเจ้าร็อบโบซะอีกนะครับ เจ้าร็อบโบเนี่ยเจ็ดสิบสอง ก็ต่างกันเกือบห้าล้านนะครับ ในแดนกลางนะครับ มูลค่าสูงๆก็มีป็อกบา ซึ่งก็อยู่ที่ เก้าสิบ ล้านก็ เท่ากับไปกินฟันได้นะครับ เก้าสิบ ล้านปอนด์ เจ้าหนูเทรนต์เนี่ย มูลค่าที่ Transfer Market ตั้งไว้เนี่ยก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้า ล้านนะครับ เจ้าโรโบเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ล้าน อาริซงอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ล้านนะครับ แล้วก็ มิดฟิลด์อีกตัวหนึ่งซึ่งเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ก็ถูกประเมินจาก Transfer Market ไว้ที่ เก้าสิบ ล้านก็เป็นกองเต้นะครับ ถัดมาเนี่ย เป็นกลุ่มที่จะเล่นในเกมรุกแล้วนะครับ ด้วยการวาง pattern สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ซึ่ง formation นี้เนี่ยครับ ก็ ผู้เล่นที่เป็นตัวรุก สาม ตัวหลังกองหน้าเนี่ยหน้าเป้านะครับ ก็เป็นเควินเดอบรอยน์นะครับ ก็ถูกประเมินมูลค่าไว้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านปอนด์ นะครับ แล้วก็โมเมดซาร่านะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านไลม์สเตอร์ลิงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้าน เนื่องจาก อายุน้อยกว่านะครับ อายุน้อยกว่าทั้งเดอบรอยน์น้อยกว่าทั้งซาร่า แล้วก็แฮร์รี่เคนที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้าน โมเมดซาร่าเนี่ยนะครับ ก็ ถูกประเมินมูลค่าไว้เท่ากับซาดิโอมาเน่ แต่บังเอิญอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยซาดิโอมาเน่เนี่ยถูกประเมินมูลค่าไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้าน แต่ราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ย ถูกประเมินมูลค่าไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้าน ก็เลยถูกวางไว้ที่ตำแหน่งนี้นะครับ อันนี้ มองจากมูลค่ามองจากอายุนะครับ มองจากความสามารถนี่คือผู้เล่นที่ถูกประเมินมูลค่าไว้สูงที่สุดในแต่ละตำแหน่ง ถ้ามองด้วยความสามารถถ้าไม่ดูเรื่องปัจจัยเรื่องอายุเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ไลน์สเตอร์ลิงเนี่ย ไม่ได้เหนือกว่ามาเน่นะครับ แต่ว่านาทีนี้เนี่ยการจัดวางอันนี้ก็คือดูตามมูลค่า ก็ถือว่าโอเค ส่วนโมเมซาร่าเนี่ย เราต้องอย่าลืมว่าโมเมซาร่าเนี่ยเป็น outside forward เป็นตัวที่เล่น ว่ากันว่านี่คือตำแหน่งปีกแหละในสมัยโบราณนะครับ ปีกที่ ทำสกอร์ได้ ยี่สิบ ประตูต่อซีซั่นมาต่อเนื่องเนี่ย สามซีซั่นติดกัน ไม่ธรรมดา แล้วก็แอสซิสต์ไม่น้อยเลยนะครับ ซาร่าเนี่ยเป็นตัวที่ยิงเยอะด้วยแอสซิสต์เยอะด้วย และบทบาทของซาร่าเนี่ยที่เล่นเนี่ย มันยากนะครับที่จะหาตัวริมเส้นที่เล่นแบบซาร่าได้ดี เป็นตัวที่สามารถรับบอลที่เพื่อนจ่ายมาให้ มันต้องมีความสามารถก็คือบอลที่จ่ายมาเนี่ย ด้านหลังคุณหรือคนที่ฉีกคุณเนี่ยนะครับ มันคือผู้เล่นที่มี ความสูงเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบ ปลายๆถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ หรือถ้าเป็นแบ็คเนี่ยนะครับเขาก็พร้อมที่จะเตะที่จะตอด พร้อมที่จะเข็นรูปร่างส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ก็จะสูงประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ ซาร่าเนี่ย จะต้องดวลกับผู้เล่นแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ใช่ดวลลักษณะหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจอแบบนี้อยู่เรื่อยๆ แต่ซาร่ายังสร้างผลงานได้ขนาดนี้ เว็บเหล่านี้เนี่ย ในการประเมินเนี่ยทั้งเมินประเมินเรื่องอายุสัญญาประเมินเรื่อง ศักยภาพประเมินเรื่องอายุนะครับ ผลงานต่างๆที่ซาร่าสร้างมาเนี่ยนะครับหลายคนอยากให้ขายทิ้งผมบอกว่า ถ้าจะขาย สามตัวหน้าเนี่ยหรือจะขายใครในทีม liverpool เนี่ย ให้คนเหล่านี้นะครับไปคุยกับเจอร์เกนคล็อปดีไหม แต่เจอร์เกนคล็อปไม่มาทะเลาะกับพวกนี้นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณไปเผชิญหน้ากับเจอร์เกนคล็อปเนี่ยคุณกล้าไปเสนอให้เจอร์เกนคล็อปขายไหมผู้เล่น ขายซาร่าก็ได้ขายมาเน่ก็ได้ขายเจ้า บ๊อบบี้ก็ได้นะครับ หรือขายใครก็ได้ ในสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเนี่ยนะครับ แม้แต่ผู้เล่นตัวสำรองเนี่ยถ้าไปบอกให้คล็อปขายคนนั้นคนนั้นคนนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวคุณจะเจอคล็อปตอบแบบหล่อๆนะครับ นี่คือ ผู้เล่นที่ถูกประเมินว่าเป็นผู้เล่นที่มีมูลค่า สูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับโดยเว็บ Transfer Market แล้วก็ถ้าดูที่สโมสรเนี่ยนะครับ นักเตะ ที่มีมูลค่าทั้งทีมเนี่ยเยอะที่สุด ในพรีเมียร์ลีกเบอร์หนึ่งก็คือแมนซิตี้นะครับเพราะทั้งตัวจริงตัวสำรองเนี่ยมีแต่ของแพงทั้งนั้น liverpool คือทีมที่มีมูลค่าสูงเป็นอันดับสอง ในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็อยู่ในระดับต้นๆในยุโรปนะครับแมนซิตี้เนี่ย กับ liverpool เนี่ยทั้งสองทีมนี้นะครับก็คือเป็นความภาคภูมิใจของพรีเมียร์ลีกที่จะส่งไปประกวดกับทีมต่างๆมูลค่าต่างๆที่กำหนดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ด้วยเงื่อนไขและปัจจัยต่างๆก็ สมเหตุสมผลนะครับ แต่ถ้าดูตามฟอร์มตามตำแหน่งแล้วเนี่ย อาจจะไม่ใช่แบบนี้ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามีหลายคนนะครับที่ฟอร์มไม่ได้โดดเด่นมากจนขนาดที่ว่าจะดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก นักเตะยอดเยี่ยม สิบเอ็ด ตัวแรกเนี่ยนะครับของพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาจจะต่างจากนี้นะครับก็มาดูกันว่าหลังจากพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะมีการโหวตแล้วก็ พี เอฟ เอ เนี่ย ตัวเต็งก็เป็นนักเตะ liverpool อีกเหมือนกันนะครับอาจจะต้องแย่งกันเองนะครับเพราะแคนดิเดตเนี่ยมีผู้เล่นของ สโมสร liverpool เนี่ยถึงสามคนนะครับก็มีเฮนโดมีฟานไดค์มีมาเน่นะครับผู้เล่นที่ถูกส่งเข้าประกวดสามในห้านะครับสวัสดีครับ